เฮ็ดใจเขาว่าซั่น
สวัสดีครับพี่น้องครับพี่น้องที่รักนกเขาแล้วก็รักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านครับ วันนี้ครับเช้าวันอาทิตย์ นะครับเช้าวันอาทิตย์ที่ เท่าไหร่ที่1บอก สิงหานะครับเดือนใหม่แล้วนะครับ เมื่อเช้านะครับเซียนใหญ่ก็ออกนะครับ แต่ก็ไม่ได้มีผลตอบรับอะไรเลยนะครับ ผมก็เลยได้ นำพะเนียดนะครับ ตัวนี้นะครับมาซ่อม นะครับมาเปลี่ยนคอน นะครับ มันไม่หมานนะครับก็เลยต้องเปลี่ยนคอนออกนะครับ นี่ครับ ตอนบ่ายนะครับก็น่าจะได้ลองพะเนียดคอนใหม่ นะครับ วันเป็นงานศพวตี ก็เลยว่าได้ไปใช้เลย ผมไปใส่บางหมู่บ้าน โอ้ผมไปโคกดินแดง ไปบ้านย่ายพาเพิ่นไปหาเก็บเห็ด นกป่าหลายอยู่เด้ อยู่โคกดินแดงแหล้วแต่มันคงไม่สูง พูดแล้วบ้านหนองป่องมันไง โคกดินแดงหมดแล้ว
ป้อง
โคกวัดนั่น เส้นเขาโรงเรียนโพสีเห็นไหม แต่ว่าเสี้ยนนกก็หลายอยู่ทั้งนั้นอยู่สักบูนะ นะครับ นะครับพี่น้อง เดี๋ยวรอดูนะครับโฉมใหม่นะครับมันจะหมานขึ้นกว่าเดิมไหมนะครับ นกเยอะนะครับอยู่นี่ ไอ้สามกุ๊กวันนั้นนะครับเรียบร้อยไปแล้ว นะครับใจขาด โดนยังก่อโดนกระปูด <laughs> สามกุ๊กครับน่าเสียดายครับ กระปูดเอาไปกินแล้วกินแต่หัว เหลือแต่ตัวไว้ในกรง <laughs> นะครับ มาดูพะเนียดนะครับหน้าตา นี่ครับพะเนียดนะครับ เซียนใหญ่นะครับพะเนียดตัวนี้ นะครับ โอ้แข็งแรงครับ โอ้ คักคัก แจ็คศพแล้วก่อนนี่ แจ็คศพแล้วนี่
โอ้หลายแล้ว
เป็นร้อยนะครับ นี่นะครับพะเนียดหมาน มาดูวิธีเปลี่ยนคอนครับ โอ้
ใบเลื่อย ใบเลื่อย ไปใช้บุบเลื่อยกัน ใบเลื่อย
ซื้อหลายมันเดียวครับดูตัวนี้ ฮะ
เอาไว้
ห่วยพาไปหาเอาเนี่ยเป็นหยัง
ยังนั่นเด้เห็น
ผู้ใดครับ
ยังมือนั่นล่ะ
โอ้นั่นบ่
นี่ดำเนี่ย พี่นก
ห่วยสั่งให้ผมเนี่ยเป็นหยัง สั่งให้ผมเนี่ยเป็นหยัง
นี่ไงก็รู้แล้วหลายปี
มีผู้ใดสิขายบ่ต้องสั่งก็ได้เอาแบบมือสองก็ได้สิเขาเจ้า บ่ใส่แล้วนี่ไหมที่เจ้าว่าน่ะไหม อยากได้สองทางอยู่เดียวนี่
สั่งเอาสองทางรู้
ผู้พัน เบิ่งคักๆแล้ว1,400 1,500พุ่นเด้ สองทางน่ะ มันบ่มีแล้วราคา700-800เนาะ นะครับ ตอนนี้แดดครับไม่ออกนะครับ เมื่อเช้าเซียนใหญ่ก็ไปแล้วแถวหนองคุม นะครับ แต่ไม่ผ่าน เดี๋ยวรอช่วงบ่ายครับรอคอนบ่ายเดี๋ยวออกกันนะครับ นะครับก็เป็น เครือไซตันนะครับ ส่วนมากที่เบิ่งในคลิปเขาเจ้าก็เอาแต่เครือนี่เนาะเห็นเนาะ เครือไซตันนี่แหละนะครับพี่น้อง ไม้ ที่เขาทำนะครับ คอนเพนียด อยู่แถวนี้ก็มื้อเช้านี่จอดรถฟังอยู่เด้อยู่อั่น ป่ายูคาเส้นโรงงานนี่แหมมันเป็นตอบ่แถวนี้ นกหลายอยู่เด้มื้อเช้ายาวๆอยู่มันอยู่เดินอั่นเขาเจ้ารื้อมันออกแล้วน่ะแหม แม่นหั่นล่ะ ดูครับมีดนะครับช่างใหญ่ครับ อุปกรณ์อะไรก็ได้ครับนี่มีดทำครัวนะครับ เบิดจักอันแล้วพะเนียนแต่เล่นนกมานี่ เจ้าเบิดจักอันแล้วพะเนียน
หลายอยู่
ผ่านมือมาหลายแล้วบ่
เขาเอาไปนำก็มี
ครับ บักหยังนั่นบักริ้วบ่
อยู่ โอ้ยเฮ็ดแนวนี้ ตั้ง
เถียงใหญ่
บักนั้นว่ามันเสียงใหญ่เสียงน้อย
เอามันขันแล้วบ่
เสียงกลางเหียกกะเหียก
เอาขันแล้วขันแล้วเฮียกแล้ว ว้าแน่นอน จักเดือนเหรอ
จักเดือนท้ายก็ได้มื้อนั่นดิ
บ่ทันพอเดือนนี่เนาะ
บ่หลี
2 อาทิตย์ประมาณ โอ้2 อาทิตย์นะครับมันอยู่แสดงว่า จิตใจดีครับหน้านก2 อาทิตย์ ทั้งขันทั้งเรียก โอ้คักคักคัก แต่ว่า ก็ต้องอายุกงนะฮะ1 เดือนโอ้1 ปีนะครับ1 ปี ถึงจะต้องเริ่มฝึกต่อได้นะครับ ถ้าเอาออกต่อก่อนนะครับพี่น้อง หรือออกฝึกก่อน นกมันจะเดาะ นะครับนกจะเดาะ ทำให้เล่นไม่ได้ยาวนะครับเล่นได้ปี2 ปีนะครับนกก็จะ ออกนก นะครับ ฉะนั้นก็ต้องรออายุกงครับถึงจะขันถึงจะคุ้นยังไงก็ต้องอดใจรอ นั่นว่าครับ อดใจรอนะครับ เจอช่างใหญ่แล้ว เห็ดหึก
วันค้อนขาม้า นึกว่าค้อนฆ่าหมา
แต่มันบ่อันมีศิลปะในการ ใส่โครงใส่หยังเลย เอานะครับนี่ครับคอนเก่ามาเล่าใหม่ครับแต่ว่าเบาดีครับไม้ทันนะครับ ไม้พุทรานี่แหละนะครับบ้านผมเรียกว่าไม้ทัน นะครับ
พุทธา กูเกาตัวกัน
ไพ่ผมจะอยากอายคนนะติ นี่มึงเนี่ยไพ่
เห็นมันอย่างนี้
นะครับพี่น้องเดี๋ยวรอติดตามผลงานช่วงบ่ายนะครับ ครับพี่น้องครับ หลังจากที่ทำพะเนียดเสร็จครับได้พะเนียดตัวใหม่มานะครับ พะเนียดตัวใหม่นะครับ
ผมก็ลงมาหันก็มัวพยาสังนี่แม่
ก็เลย นัดเซียนนะครับเซียนใหญ่ทั้งสองท่านนะครับวันนี้มา ต่อช่วงบ่ายนะครับ ก็เพิ่งเจอกันนะครับนัดหมาย หาจุดหมายพื้นที่ใส่ครับ เอานะครับพี่น้อง เดี๋ยวคอยติดตามนะครับว่าจะ เป็นยังไงนะครับวันนี้นะครับ วันที่1นะครับวันที่1สิงหา 2564ครับ สรุปคลิปครับพี่น้องนะครับผมก็ ย้ายสองไม้นะครับสองไม้นกป่าเหนียวครับโอ้เหนียวจริงๆ นะครับมาแต่ไม่เข้านะครับไม่ลงเลยนะครับ ตอนนี้ก็แยกย้ายกันแล้วนะครับ เอานกลงแล้วครับจะเอานกลงแล้วนะครับ ไม่เป็นไรครับพี่น้องนะครับ แค่ได้ออกได้จับเพนียดก็ มีความสุขแล้วนะครับขอบคุณครับพี่น้องที่รับชมนะครับ ที่ติดตามนะครับ อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้กับ ผมด้วยนะครับ จะได้ทำคลิปในการต่อนกเขาการเลี้ยงนกเขานะครับ ให้พี่น้องชาวนกเขาใหญ่ของเราได้รับชมนะครับ ขอบคุณมากครับ